สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวรับไม่ได้แฟนแอบนอกใจคนใกล้ตัวรู้หมดยกเว้นตัวเอง คนรักแอบนอกใจเป็นเรื่องที่หลายคนรับไม่ได้จริงๆเพราะความรักส่วนหนึ่งมาจากความเชื่อใจถ้าอีกฝ่ายทำลายความเชื่อใจแล้วนั้นก็เป็นไปได้ยากที่จะมีความรักและความเชื่อใจให้กันอีกเปรียบเหมือนแก้วที่แตกแล้วจะซ่อมอย่างไรก็มีรอยร้าวอยู่ดีแต่ว่าปัญหานี้กลับมีหลายคนที่ยังสับสนวาวุ่นอยู่ในหัวใจจนต้องนำมาระบายและขอคำปรึกษาในโลกออนไลน์และสื่อสังคมอีกหนึ่งเว็บที่เป็นที่นิยมก็คือกระทู้พันทิปหญิงสาวรายนี้จึงได้โอกาสปรึกษาทันทีว่าแฟนแอบมีมือที่3ไว้มีเราไม่รู้คนเดียวเพื่อนแฟนรู้ทุกคนช่วยกันปิดแบบนี้เรียกว่าอะไรและควรทำอย่างไรโดยเธอเล่าว่าแฟนแอบมีมือที่3ไว้ซึ่งเพื่อนของแฟนก็รู้แต่เลือกที่จะไม่บอกความจริงกับเธอซึ่งพอเธอถามคำตอบที่ได้กลับกลายเป็นเธอที่ผิดเพราะไม่ถามโดยคนให้ข้อมูลได้แต่บอกว่านั่นก็น้องนี่ก็พี่บ้างถ้าบอกเขาจะต้องทำตัวอย่างไรมันเป็นคำตอบที่เห็นแก่ตัวเกินไปไหมแอบพากันไปนั่นนี่ทั้งๆที่ก็รู้ว่าคบกับเราอยู่มานานมือที่3ก็รู้ว่าเราคบกันอยู่ทำไมไม่เห็นใจเขาใจเราบ้างเธอเล่าด้วยความเสียใจอย่างมากที่คนรักแอบปันใจให้หญิงอื่นซึ่งเรื่องนี้มีคนให้ความสนใจและเข้ามาแนะนำเธออย่างมากบางก็บอกว่าคุณจะหวังให้ใครเห็นใจคุณได้ล่ะคะในเมื่อคุณยังไม่เห็นใจตัวเองเลยคุณรู้ความจริงขนาดนี้ถ้าคุณมีแก่ใจจะนึกถึงตัวเองสักนิดมันคงไม่เหลือคำถามว่าควรทำยังไงดีแล้วล่ะค่ะแฟนแอบนอกใจสังคมแฟนหลอกลวงคุณมือที่3รู้ว่าเขามีคุณคบมานานก็ยังแอบคบเขากล้ารวมหัวกันหลอกคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขารู้ว่าคุณจะเป็นแบบที่ถามในกระทู้คือต่อให้รู้ความจริงก็ยังหวังจะหาเหตุผลดีๆเพื่อให้ทุกอย่างกลับไปเป็นอย่างเดิมและไม่ต้องเลิกกันคุณเองก็กำลังหาวิธีช่วยพวกเขาหลอกตัวเองอีกคนหนึ่งเช่นกันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เห็นใจคุณสิ่งที่คุณรู้คือความจริงที่คุณรู้ทั้งหมดแล้วไม่เกี่ยวหรอกว่าเพื่อนแฟนจะรู้มากี่นานมือที่3จะรู้หรือไม่ว่าคุณคบแฟนมานานมันเกี่ยวอย่างเดียวคือคุณจะรับความจริงได้หรือยังจะเห็นใจตัวเองแล้วพาตัวเองออกมาจากความหลอกลวงได้หรือยังหรือจะช่วยคนอื่นหลอกตัวเองต่ออีกสักครั้งว่าเขาก็ยังมีข้อดีเรารักเขาเขาขอโอกาสเราควรให้อภัยเสียดายเวลาและอื่นๆที่จะสรรหามาบอกตัวเองให้ทนอยู่ตรงนี้ต่อไปได้ท่ามกลางกลุ่มคนที่รวมหัวกันหลอกคุณคุณกลับพยายามหาวิธีเชื่อใจเขาลองเห็นใจตัวเองดูค่ะแล้วจะได้คำตอบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ